ร้อยเบอรทร้อยเบอร์เนย์ถัดซ้ายถันขวาไม่มีใครทันเลยแล้วอีกโคตรสบาย ไม่ฟังไม่ากนี่ไงต้องใช่ไหมเนี่ยใช่ค่ะสีนอสสีนอสฝั่งคุณย่าพ่อขึ้นมาอีกทีไปไปไปโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรลากลาก ก๊ล้ออะไรวะเนี่ยโมเนี่ยดูเอาเอาเอามาเลยมาเลยมาเลย้าวจ้าดิจ้าดิจ้าดิเอาเอไม่เอาฟาวนะไม่ฟาวนะคะ

พอนะยาเมื่อกี้กินแค่เม็ดยวพอนะคุณพี่ CPM มาหากินแค่เม็ดยวพอนะยดีอยวไม่ตื่นใช่ไหมฟิลิแกมันแรงอะโอ้ยโฮ้ยเฮ้ยฟิตย้ายตงบอยยายตงบอย วันอใหม่แล้วแล้วโอ้ยเฮียเฮียมาแล้วโอ้โอ้ยไม่ป็นไมนไม่เป็นสองคนนี้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เซตใหม่ค่ะใหม่ได้เอาใหม่พี่ได้เอาเลยไปเลยตาน้อยมาเยอะเฮ้ยเดีเดียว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 ูแล้วมัไม่เนไรพี่เป่าเป่าแล้วเป่าแล้วเป่าแล้วพี่ยวไม่เป็นไรทำไมฝั่งเขาไม่ค่อยเ่าเลยเอเถอะ เก้าเก้เกาเกาไปเล่าไปเล่าเ่าทาไมังเาไม่ค่อยฟังเลยอ่ะย้ายกองบอยจ้อง่เราไปเนี่ยเอ้ยไอ้เอ้ยนที่เอามาเอามาเอาเอานัเอะนเยอะเ่เด่าปล่อยเอาไเลยอนังออไปงอนนาอนเ

มันจริงมันเหมือนถึงลำบากแกงขาบีบ๊วยว้าวว้าวว้าวกำลังไม่ได้ไม่ให้ไม่ได้ไม่ให้มาแล้ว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 ยกมาแล้วยกมาแล้วยกมาแล้วเอาแล้วยังคนใหม่ยังไปออกไปออกไปไหนปล่อยพี่พี่จีคิวตัวนอกเอาแล้วมีบอลงนี้แล้ว ได้เหรอเยอมากตูนเลยขอนอขอนอวงเยหน้าเตอสบายเลยค่ะองอชเไปไปไปไม่ได้ไม่ให้ไม่ได้ไม่ให้ฉันชนททแบอลคนเยอาบอลคนเยอแต้มสบายไม่ต้องลรนได้บ้า บ้านเราด้วยเขาอะยัยยัยยดนเดยวเดามือทุกคนเฮ้ยบี๊บอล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 